สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมา นำเสนอ ระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นระบบสูบน้ำหมุนเวียนนะครับ เพื่อใช้สำหรับแปลง สวนภูพานเฮ อันนี้เดินแล้วทดลองระบบแล้วนะครับ มันจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่เห็นเป็นแผงพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 570 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ อันนี้เอาไปขับ submerse pump โดยตรงนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองที่เป็นแผงเล็กนั้น ใช้ สำหรับควบคุมนาฬิกาหรือ timer ปิดเปิด ball valve นำมอเตอร์ ball valve เพื่อจะเอาน้ำเข้าไปยังท่อ PVC เพื่อจ่ายไปยัง สายส่งน้ำเข้าไปยัง สปริงเกอร์ของสวนภูพานเฮตามที่เห็นนะครับ อันนี้ทดลองแล้วก็ทำงานได้ผล เหลืออยู่แค่ปรับเวลาแล้วก็ปรับอัตราการไหลของหัวแต่ละหัวฉีด ให้ได้ เหมาะสมคือไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป คิดว่าพรุ่งนี้คงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ระบบท่อนิดหนึ่ง ระบบท่ออันยุ่งเหยิงของลุงก็เห็นอย่างนี้นะครับ คือท่อนิ้วครึ่งใหญ่ๆเนี่ย ที่มีไม้มาค้ำอยู่เนี่ย อันนี้ต่อเข้ากับ submerse pump นะครับ submersible pump ตัวนี้ก็ส่งน้ำผ่านท่อนิ้วครึ่งลงมาแล้วลดเป็นท่อ1นิ้ว ขนาด1นิ้วนะ มาเข้าที่ตัวนี้3ทางเนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ จาก3ทางมาเข้าที่ตัวนี้นะครับ ตัว จ่ายน้ำซึ่งเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เป็นDC Motor Drive Ball Valve ขนาด1นิ้ว2ตัวซ้ายขวานะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานด้วย นาฬิกาหรือ timer นะครับ ตัวนี้ นะครับนาฬิกาหรือ timer นะครับ ตั้งเวลาได้ด้านถ้าเราหันหน้าเข้าหานาฬิกา ด้าน R นี่คืออยู่ทางขวามือ นะครับ เส้นท่อที่อยู่ขวามือนับจากตัวเราเองไปนะครับ L คือด้าน left ซ้ายอยู่ทางซ้ายมือ L จะมี3เส้น R มี2เส้นนะครับ เส้นท่อนะครับ ตั้งนาฬิกาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูว่า มันทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ ส่วนปั๊มน้ำนี่นะครับ มันก็จะทำงานอัตโนมัติ ถ้าหากว่ามีแสงแดดมีความเข้มข้นของแสงเพียงพอ ที่จะทำให้เกิดการ start up ของตัว submersible pump ได้ ส่วน submersible pump ตัวนี้นะครับ ปั๊ม สูบน้ำเนี่ยนะครับ เป็นของ MTech ก็มีวงจรการตัดต่อ ของมันเองโดยอัตโนมัติเมื่อโวลต์ต่ำมันก็จะหยุดการทำงานเมื่อโวลต์สูงก็ทำงานต่อนะครับไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องต่อพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ใช้ขับโดยตรงเลยอันนี้เป็นคำแนะนำจากผู้ผลิต ส่วนตัวนี้นะครับตัว U ท่อตัว U นี้ก็คือ ใช้ในกรณีที่ว่า เราปิด ตัวนี้หัวจ่ายน้ำที่เป็นบอลวาล์วแล้วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำส่วนเกินเนี่ยไหลกลับไปยังบ่อ ตัว U เนี่ยจะยกเฮดสูงขึ้นมาประมาณ1.50 เมตรเซนติเมตรนะครับก็จะทำให้เกิดแรงดันขึ้นมาบ้างเพื่อไม่ให้ น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในบ่อโดยตรงนะครับให้มีความฝืดหรือแรงดันเพื่อบังคับให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปอย่างตัวสปริงเกอร์นะครับ น้ำที่ออกมาจากตัว U แล้วเนี่ยก็จะมาไหลวนกลับเข้าไปที่ท่ออันเล็กเนี่ยนะครับปลายเล็กๆเนี่ย ที่ทำมุม45 องศาเนี่ยนะครับ ลงมาในบ่อจะหมุนเวียนชนิดไปต่อไปส่วนน้ำอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะไหลลงเข้าไป ในบ่ออีกเช่นเดียวกันใช้ท่อเส้นเดียวกันนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ท่อเส้นนี้นะครับเส้นนี้ ท่อเส้นนี้จะมาจาก ปั๊มบาดาลข้างล่างนะครับ แล้วมาต่อเชื่อมเข้าที่นี่ แล้วก็จะดันผ่าน ท่อตัวยูเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไหลลงไปที่นู่นที่บ่อนะครับ มันก็จะทำงานอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปคุ้นน้ำควบคุมนะครับ ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเหลือแต่เพียงต้องตัดหญ้านะครับ กำราบหญ้าหน่อยเพราะว่าหญ้ารกมากเลยฝนตกหญ้าโตเร็ว ไอ้เครื่องตัดหญ้าลุงก็มีแต่ว่า <laughs> เครื่องตัดหญ้าลุงเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าหญ้าตัวนี้ใหญ่เกินไป มันจะต้องใช้มีดดายเอาคิดว่านะครับ โอเคสวัสดีครับ